ပှၤတထံၣ်
เนอะ
มาถือดิ เอ้ย
แล้วนี่มันก็ยากกับป้าดังเลย
ดูหน่อยว่า
หาพวกมันดำก่อนเราพี่นอน
แล้วมันโดนได้วะ တဒီတဒီတဒီ
တဒီကိ တဒီဖးဒိၣ်
တဒီကိ
တဒီမူဒူပကူဒမ်န့ၣ်
เฮ้ย มึงเอาเสื้อมันรูดดิ รูดเลย อ่ะ
နလၢဂ့ၤန့ၣ် ထံၣ်လိာ်သးလၢ Kwar Dawie YouTube channel န့ၣ် ပှၤ ဟဲယူၤထံနီၤတနၤ
ယူၤထံ
ထံဒံးဘၣ် ထံဒံးဘၣ် ဟဲကတုၤလီၤလၢထံကျိပူၤလံ, ဟဲဝဲမီထိၣ်မူပျၢၤတၢ်ဘီ, တၢ်ကလၢာ်ဒီး ကမၤလီၤလီၤထံကျိပူၤလီၤပှၤ, သရၣ်ဒီးယၤဝဲပၢ်တ့ၢ်မူအူ လၢဟီၣ်ခိၣ် အလၢရၣ်လၢ ရၣ်လၢပှၤတ့ၢ်မူ တၢ်ယူၤလီၤထံလီၤ, တဲကတီၤ
ကဒိ
တဂၤတဂၤတဂၤ, ပှၤယူၤထံဖျဲးကၢ, အီၣ်ဘၣ်ယရၣ်ပၢ်, အီၣ်ဘၣ်ကၠိရၣ်ဝဲ, ယအီၣ်သမူထူမူဝဲတၢ်ကလုၢ် လီၤလံ,
มันไปนู่นแล้วอ่ะ
စံၣ်လီၤလံ စံၣ်လီၤလံ, စံၣ်လီၤတဂၤဒီး
มันจะอยู่ยังไงวะ
ไอ้เหี้ย มันจะเลยกูหาพ่อมึงไงพี่ โอ้ โอ้ยเหี้ย เจ็บเอวเนี่ย
နသုမ့ၢ်ထံၣ်ညၣ်န့ၣ် ကီၢ်ဝဲ, နီၢ်ကီၢ်, ယလီၤ,
ไม่เคยอยู่กับอาจารย์เลยเหรอ
အတၢ်အိၣ်ဒီး အိၣ်န့ၣ် ဖံထီၣ်, ဘၣ်လၢဘိသုခံဒံး
ယလဲၤဘၣ်ထံဘီယိၤဘီ
พี่
นอนเข้าไปฝั่งนู้นไป
မူဒံးဝဲ
လီၤလံ
ไปสองคนนะ น้ำเย็นนะพี่ โอ้ย พี่นอนจะตกเลย มาเลย
เรียบร้อย
พี่นอน พี่นอนน้ำเย็นไหม
เฮ้ย มึงเอาอะไรเช็ด อะไรเช็ดกระจกวะ
เอาไว้ ดูดิครับ มันเรียกขี้ลิ้นนะครับ
ပခွဲးခါ ပခွဲးမ့ၢ်န့ၣ်တၢ်ဒီး သးခုဝဲခွဲး
ညၣ် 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 ညၣ်
เนี่ย ตัวนี้แหละพี่นอน
ညၣ် တကၠိဖိတဂၤ
นี่ ที่เนี่ย
ညၣ်ဂုၢ် ညၣ်ဂုၢ်
ညၣ်ဂုၢ် ညၣ်ဂုၢ်ဟ့
ဘိဆဲးဘၣ်အံၤ
เนี่ย ใช้มือผมพี่นอน ညၣ်ဂုၢ်ဝဲလီၤ
ညၣ်တဃိ
ညၣ်တကူ ညၣ်တကူ นี่ ခါန့ၣ် อาจารย์လီၤ
ရၣ်လၢ อยู่ในน้ำนะ ตัวเบ้อเร่อเลยพี่
เนอะ
มาถือ
นี่
ปลาบู่นี่ผมยิงกลางกระบาลนะพี่
พี่น้อง
ปลาบู่ไม่ กูไม่ยิงเลย อาจารย์กินปลาบู่ไหมครับ อ๋อ ผมไม่รู้ ผม
ปลาบู่นะแบ้ดอกแบ้
อะไรที่อยู่ในน่ากินหมดเลย
เมื่อกี้อาจารย์ไม่กินปลาบู่ ผมไม่ได้ยิงเลย တလၢခါယလ့ဖးဝဲဆိကမိၣ်လၢခါဂုၢ်ယဃ့ၢ်ပျၢၤဘၣ်
ปลาบู่ညၣ်ဘဲ
เอาพี่น้องแค่ผมยิง
เออ กูวิ่งหนีเลยเหี้ย ที่ไหน
พี่น้องนี่ตัวที่ผมเล็งแล้ว นอนอย่างดีเลยจริง
ไอ้กูส่องให้มึงเห็นป่ะ แล้วมันก็ถึงแล้วเนี่ย
ညၣ်ဂုၢ်တဘိ ညၣ်ဘၣ်ညၣ်ဂုၢ်တဘိန့ၣ်
โอ้โห
ทุกคนมา
แม่งเท่าแขนเลยเนอะ
มันได้โล
เออ
โลเหมือนกันแหละ แต่ไม่ถึงโลก็ครึ่งโลได้แหละ
ถ้ายืนตรงเนี้ยไม่หลุดหรอก เพราะมันเป็นตรงเนี้ยเห็นปะ ถ้ายืนตรงเนี้ยหลุด
เออผม
กี่กิโลกี่ชุดอีกละ
กี่กิโลนะเดี๋ยว
ไอ้ด้านที่ใช้วิธีจะคันเนี่ย ยิงตรงนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันหลุดได้ไงไม่รู้
เออ
แล้วเนื้อขาจะเจ็บบ๊อบเลย
เราจอยโดน
แต่ว่าโดนนะพี่น้อง
ขานี่วิบีเขา
อันนี้ขาเนี่ยดอกกูเอง
เหรอ
ปลาช่อนธรรมชาติ
เอ้ย เดี๋ยวไปตีหน่อยก็ได้
นี่ปลาช่อนแล้วเป็นยาปลาก็เลยปะ
ညၣ်ဂုၢ်ကီးညၣ်ဂုၢ်ธรรมชาติ
เออ
ชื่อดาภาชา
นี่แหละอาจารย์เอ้ย
ปลาช่อนแล้วเป็นยาปลาแล้วก็เริ่มแน่
တနၣ်ရံၣ်ဒံးလီၤမး, <laughs> ယူၤတနၣ်ရံၣ်လီၤရံၣ်ဝဲလဲၣ်.
ช้าๆ หน่อยเนอะนะปลา ไม่งั้นนะกูนะปลา อะไรอยู่บ่จะเผลอแป๊บเดียวห้ามมาชุเนี่ย
တကိးဒၣ်ဘိန့ၣ်ဃ့လီၤက့ၤ, ထုးထီၣ်က့ၤဘၣ်.
นี่พอบูဘၣ် ယညါဘူဘၣ်န့ၣ်
နဖီဘူဘၣ် မကဲထံၣ်နဖီယဝဲကၠီ
မ့ၢ်ဘၣ် ဖီမ့ၢ်လၢယပျံၤယမ့ၢ်ယပျံၤလၢအဒၣ်တ့ၢ်
အဝဲသ့ၣ်သ့ၣ်ညါမး, ထံကျိန့ၣ်အိၣ်ဖဲလဲၣ်, ကဲအဝဲသ့ၣ်ကထီၣ်ဆူလၢဖီခိၣ်ထီၣ်ဝဲကဘၣ်
လီၤ
ဖုနီၢ်အဒၣ်ကဃ့ၢ်ယကဲလီၤ ယခါညါကုဝံၤ
ဒီးကွၢ်ထံလာ်ဘၣ် ခဲအံၤစုဂ့ၤ, ယကွၢ်ဘၣ်ထိဘၣ်ယဃ့ၢ်ပျၢၤဘၣ်,
ဒီးမ့ၢ်ထံကလၤဝဲန့ၣ်ယဘၣ်တဲဘၣ်.
โอ้โห
ผมยิงปลาช่อนตัวขนาดนี้พี่น้อง
ไม่บอกกู กูจะได้ไปยิงให้
คาราวิ ผมบอกพี่น้องไม่ทันนะ อู้เรากุย น้ำก็ลึก
ညၣ်ဖးကၢ်ထံဘၣ်,
ညၣ်ဖးကၢ်ထံ,
ที่จะได้ ယခါတနၢ်
အိၣ်လၢတၢ်ပူၤန့ၣ်ဒီး
န့ၣ်
ယတၢ်ကလဲၤနၢ်ဝဲ တၢ်ထီၣ်က့ၤဘၣ် တၢ်က့ၤထီၣ် တၢ်ထီၣ်နၤ
ယကလိယကန့ၢ်မး,
တၢ်ယခါမက ปลาตะเพียนนะ ผมยิงไม่เข้าเลยพี่น้อง
ปลาตะเพียนมันต้อง
อันนี้แล้ว
ไม่ใช่ เหล็กผมไม่แรง ต้องเหล็กนี่แรง
นี่มันเหล็กมาเลย
กำลังดีเลยนะ ယထါဝဲဖုဝဲ
โอ้โห เป็นเรื่องตอนนี้
เนี่ย นะ
แล้วเจ้าเนี่ย
เจ้าขาจะทำมันหนึ่งสิ่งเนี้ยฮะ
တမ့ၢ်ဘၣ် နလဲၤကဒီးယကွၢ်ပျံၤန့ၣ်မး,
เออ มาหมดจ้ะ
จริงนะ ယူၤဒံးဘၣ်,
ယကန့ၢ်တၢ်ပျံၤပူၤလီၤ.
มาว่าတၢ်ပူၤဘၣ် ไม่แรงเลย
ယလဲၤမ့ၢ်ကဘီကလူကလၤဒူၣ်လၢယဲ ထံဖးလၢညၣ်တကိးပူၤ,
ကၠိတမး,
မ့ၢ်လၢဂုၢ်ဒီး ကွၢ်ယီၤဖးယၢ်လံ, ကွၢ်ဖးဘၣ်,
နဘ့ၣ်ဒီးတဘိဒီးထံ,
တဲလဲၤတဘျီမ့ၢ်ထံၣ်န့ၣ် လိၤဆိကမိၣ်လၢၤဘၣ်ဝဲ,
โอ้โห
เห็นหน้าแล้วก็
ယမ့ၢ်ဂုၢ်ယပျၢ်ဃ့ၢ်လီၤဝဲန့ၣ်.
ได้นี่แค่เลย
ခံထူထူ ခံဘိ
พาจารย์
ปากทิ้งก็ชอบนะ
แต่จว่ากูใหญ่
โอ้โห อาจารย์ เนี่ยทุก
ညၣ်မုၢ်ဖိ ညၣ်မုၢ်ဖိ
พี่นอน
อะไรนะ
เดี๋ยวคนไม่นี่ปะ
ใครยิงได้อะ กูยิงได้ ที่แม่งปรากฏแม่งตัวเท่าหน้าแข้งหน้าแข้งไอ้เหี้ยยิงแม่งไม่ทันสักทีอะ
โอ้โห มาไม่ทันนี่
แค่หน้าแข้งยังขาด
ไม่ชวนกูเลย กูไปดันฝั่งนู้น
แม่งตรงเลือกปูผมเรียกพี่นอน พี่นอน
มึงเรียกกูตอนไหนวะ
เลิก
มันได้เรียกกูไหม มันไม่เห็นได้เรียกพวกกูเลยนะ
เรียกพอ
นี่กูคิดว่างูเนี่ยไอ้สัตว์
เอาพี่นอน ปลาช่อนเนี้ย
ညၣ်မုၢ်ဖိ ညၣ်မုၢ်ဖိ ဆလၢတဒီး
ไม่เนี่ยปลากาไฟเนี่ยมันเพียบเลย
โอ้ ไม่บอกกูมากเลย
ညၣ်ကပၤเพียบ ညၣ်ကပၤ
พวกกูเด็กใหม่ พวกกูไม่รู้อะ
กูก็ไม่รู้เฮีย รู้นี่กูจำแรกเลย
ก็ทักจาเนี่ย
ลึกลึก
เอาหมดบ้าเราตัวเอง ညၣ်ကပၤလဲၣ်လဲၣ်န့ၣ်
ไอ้เนี่ยมันยิงสองตัวมาทำลูกไปตัวไง
ခံဘိ
แต่ว่าอีกตัวนึงก็ใหญ่นะพี่นอน ตัวเท่านี้
แม่งรุ่นๆเนี่ยเฮียกูยิงหลุดเพียบเลยฮะ
เพียบเลย พวกมึงดำปลาเรียกกูมั่ง ให้กูไป
มันไม่มีวะพี่นอน
สองคนเอง
ปลาตะกาพวกเรายิงไม่หลุดหรอก
เออ พวกกูยิงแล้วไม่มีหลุดสักดวง
โอ้โห พี่นอน แม่งอันนี้ลูกปูไปตัวใหญ่ๆเนี่ย ผมยิงนะแบนไปอยู่แถวเนี้ย พอดึงออกมันหลุดเลย
ต้องบอกกูนะ กูไปจับแล้วจับกับมือนั่นแหละ
แล้วมันชันเลยเงียบเลย ไม่กล้าล้วงมั่ว
ปลากระทิงเหรอวะ ปลากระทิงจบเลยไม่เคยเห็นเหรอ
ตัวมันเป้งเลย
เออ နထံၣ်နဃူနဃီဘၣ်
เอามาใช้ที่เขาวะ
เออ
ผมเอาไปเลย ข้างในปรากฏเพียบเลยไม่ใช่เหรอ
แถวบ้านน่ะ ตัวเท่านี้แหละ
ปลาจานะก็ว่ากูว่าปืนว่าละ
มาจากข้อควาย
ครั้งนี้เลยที่ตอนนี้กินลิตรเหรอ
เราชอบเนื้อเบาลูกกูแต่เจ็บในที่ป่ะ
อ่ะ ไม่ได้กอกไฟเหรอ
กอกไฟนู่นนะ ไฟเราไป
เบาดิ
ပှၤညၣ်ကပၤသ့မးန့ၣ်
นี่ อยู่ก็ညၣ်ကပၤ
ဒ်န့ၣ်
หาพวกมันดำก่อนเราพี่นอน
แล้วไปดูได้วะ
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
นี่ครับ นี่ညၣ်ကပၤလဲၣ်လဲၣ်
ปลาตะกาบเหรอ
ปลาตะกา
แล้วไม่นำต่อ ไฟจะไหม้มึงอยู่แล้ว กระเจ้ามึงเนี่ย โอ้โห
ညၣ်မုၢ်ဖိ
ไม่อู้เขา ไม่อู้เขาว่าได้หรอมึงดู ไอ้เมื่อกูนี่แก๊งเมื่อกูเห็นแก๊งเมื่อกูป่ะ
ပှၤယူၤထံဝဲထဲပှၤပျဲနီၤလီၤ
กูนอนไม่ฟังคนเต็มๆเลย กูโดนก้อยยิงยากมาอยู่ตัวเมื่อกี้วะ คนแน่นอะบอกเลย
เฮ้ยปรากฏเนี่ยเพียบ
ไม่ต้องพูดแล้ว
โอเคเดี๋ยวนะคันนี้
แล้วปรากฏโล
ไม่เรียกพวกกูเลย
โอ้ยลองถ้ามีปืนยิงปานเจ๋งก็
อันนี้ยังคายิงเงียบแหละ
ไม่เรียกพวกกูเลยให้พวกกูไปละเอาอยู่คันนู้นสองตัวเนี่ยเหี้ย
ทรมานแล้วเว้ยไม่ไปทางนู้นอยู่ทรมานกู
แม่ปลากระทิงมีไม่มีปลากระทิง
ฮะ
มีไหม
ไอ้เหี้ยกู
มีผมยิงไม่ทัน
กูตกปลากระทิงตรงนั้นกูตกท่านนี้ไอ้ตัวเหลืองอยู่ท่านนี้
เอ้ยยังมีเลยยังมีเลยกับขาโชว์ไปหน่อยน้อย
ฮะ
โอ้ยโดยก็จดตะเค
เอ้านี่เดี๋ยวปุ้ยมา
โอ้
ยากาโด
อาบ
อาจะเลยนะเธอมึงได้แค่เนี้ย
ยิงแค่นี้เหรอวะ
มึงได้แค่เนี้ย
เอาแล้วพี่ยิงได้แค่นี้เหรอ
โอ้โห
ตะดอตะดอตะดอ
เอ้าตะดอโกตะดอพัดด้วย
ตะดอโก
ไอ้โดมึงดูพวกกูดำเลยไอ้โดไปไหนวะ
ไปเลยอยู่ไปเลยอยู่เลยนะ
ให้ดูปลานั่นกันปลากระสอบ
ชอมูชูไปเฮ้ชอมูชูแล้วกูไม่ได้
ไม่ไปเลยแล้วนะ
เออทีละ
ไม่ทิ้งกันต่อ
ในบ้านเลยที่เราตัดตัวนู้นหรือเปล่า
แล้วอยู่ดีแค่ตัวดีละ
ตัวโดพวกนี้ผมกินผมแพ้เว้ย
ไอ้คุ้มนะ
ผมแพ้พี่น้อง
มาแล้ว
อ่ะนี่จะไปที่
โกเนี่ยโอลาซึจิปูละโคดุ
เดี๋ยวพี่น้องยังคุ้ม
คุ้มไม่หมดดำมาจานคุ้มเลยเนี่ย
เฮ้ยตาคาก็อยู่เพศเจ็ดจอยเลยถ้าอยู่เพศพี่เด็ดเก่าจอย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกดำไม่ได้แม่ง
ไปเลยทอดตะบุก
อย่าเล่นบ้านนะ
โอ้โหขึ้นมาแล้วไปที่อื่นเถอะน้ำมันขุ่นลงละ
อันนั้นเนี่ยอุ้ยว่าแต่อุ้ยที่ไหนกินอ่ะฮัลโหลเนี่ย
อุ้ยกระจ้าเนี่ยอู้ไปที่เด็ดขาว่า
โดโดขาเด็ก
ดื้อนะเทียอู้บ่ป่วยขา
ห้าตัว
แล้วอยู่ที่ไหนกินเด้อก็ที่ไหน
ดำจริงแม่งโคตรมันเฮ้ยแม่งยืดแม่งเชิงลูกวูบ
พี่น้องที่ผมครั้งแรก
ไม่ทันนี่อาเดียโด
ผมยิงเลี้ยงเลย
ญาญาดอญาให้อยู่พอที่ตบลบลญาตาตาตมุหาตะลุ
แม่กูมาเป็นแรกกูเจอปลาช่อนตัว
ชาวตะลือ
กูเนี่ยเลย
อากิโลกิโล
นี่ชาวมูอะไรจ้ะเหี้ยพี่ชื่อแม่กูปะเนี่ย
ดีกว่าชาว
เนื้อ
ชาวเนื้อ
หมอมันตาเล่นนี่กันละเฮ้หนาวทุติมนะวะเล่นนี่เนี่ย
นี่เอาไว้โอ้เรื่องนี้กัน
ใครนั่นน่ะ
มานี่มาปี
ขาละกลัวเนี่ยขาละขาเนี่ยขา
ดาแล้วพี่ละเนี่ยชาติ
โอเคกินเนี่ยเออเคียวนั่นตื้อเลยไปบ่อยที่ตื้ออยู่อ่ะอยู่อ่ะอยู่อ่ะนอเจ็บอะเฮ้มีแต่ยาแม่อาชัยวิกีซิลิกา กมาเซบีเนี่ยเนี่ยก็
ชิเลย
อุลตามยาเลย
ไปอยู่ทีวีเดตอรี่
น้อง
ไปชอบมือเลยแล้วกัน
อาชัยเนี่ยเลยเนี่ยเรา
ก็มากลาต တယဲၢ်ဒံးဘၣ်န့ၣ် တဘိသ့ၣ်ညါညါ
ယခးဘၣ် ยึดไม่อยู่ ယခးဘၣ်
ပှၤယိၤထံဖိဆီလိၤလၢတၢ်တမူတကဲမး
ခးလၢပူၤတယါန့ၣ်မး
နကဲโฆษณา နယီၢ်မူဘူၣ်ဂၤဒ်သိးယၤန့ၣ်
တခါဒုးကယီၢ်ဝဲတကီးလၢ
ညါဆူက့ၤဘၣ်ဒီးညါသုထံၣ်က
တခါခါညါ ညါတဃိထံၣ်
ယခးန့ၣ်ထဲထဲဒီးပညါတဃိ
အထါတဘီတကီၢ်
အမ့ၢ် အမ့ၢ်
အမ့ၢ်
ညါဆူက့ၤန့ၣ်အိၣ်
တခါနီၢ်ဆဲးနဂၤမ့ၢ်အိၣ်ဖးဒိၣ်ညါန့ၣ် ကလဲၤယူၤကလါသီတတီၤမး, ကွၢ်က့ၤပိာ်လၢခံကဒီး ပကပိာ်ဒီးပြဲပြဲ မတၤက့ၤလၢမဲာ်ညါန့ၣ်ဂၤလဲၣ်
သ့ၣ်ညါပဃုန့ၣ်ကၠီ ကၠီဘျုး အိၣ်ဟိ ကၠီဘျုး မၤဖးတၢ်
ဟဲကတုၤလၢမူထိၣ်ပူၤလံ, လၢကလါသီတတီၤလီၤ, အယူၤထံဒီးဘၣ်ဟဲဒီးမူထိၣ်လီၤ, တီၤထီ
အိၣ်ဟိ ဝါဝဲ ထံဘၣ်
အန ထိၣ်ပှံၤအိၣ်ဘၣ် ဒ်န့ၣ်လၢထိၣ်ပှံၤ
အဝဲယၤ အကလံန့ၣ်
အလဲၣ်န့ၣ်
ထိၣ်ပှံၤ
ဒိပခီဒၣ်ဘိခဲလၢာ်ကကၠီန့ၣ် တဝံၤန့ၣ် ပဘၣ်ထၢလီၤလိၤလိၤ ပဘၣ်ကၠိက့ၤတ
လဲၤလၢသီတီၤ
တပ့ၤန့ၣ်လီၤ
လီၤတဲာ်
အမၤผมเนี่ย
လီၤတဲာ်ဘၣ်
ဟဲ အီၤဒ် အီၤ
ယဒၢမဲာ်ညါနီၤ ဒၢမဲာ်ညါန့ၣ်ဘၣ်
ဘၣ်ကၠိတ
ขอขนมน้อยมึง
เฮ้ย เก็บเลยให้กูคนนึงดิ
ဘၣ်ကလဲၤတၢ်ကၠိဖိ
ကလဲၤမး ကလဲၤ ကလဲၤ နမ့ၢ်လဲၤဒီး
တၢ်ဂိၢ်တၢ်ဝဲနၤ
ဒိကူကျီၢ်ခံ
ယလဲၤမၤတၢ်မၤယၤက့ၤ ယဟဲက့ၤလၢဟံၣ်ဒီး
အဝဲန့ၣ်ထီၣ်လီၤဖဲမး
อะไร
ယကွၢ်နၤဆိ ပမ့ၢ်ယကထီၣ်လၢမညါဘၣ်
တၢ်ဂိၢ်တၢ်လဲၤ
โอเค โอเค
တၢ်ဂိၢ်ဘၣ်ထီၣ်တဲဘၣ်ကူကူတၢ်ဝဲ
တၢ်ခါထံဒီး
ထံဒီးမၤယူၤမၤထံဘၣ်ယူၤ
ထံဒီးတလၢယူၤမး
ညါနဟးအိၣ်
ထံဒီးတၢ်
ဝါ ယရၣ်အပျံၤဒိၣ် နဃိဒီးထံဃံ ဘၣ်ဘံၣ် ဘၣ်ဘံၣ် ဘၣ်တဘံၣ် ဘၣ်တဘံၣ် လၢ န့ၣ် န့ၣ်ကဒီးတဘိသ့ၣ်ညါဘၣ်လဲၣ်
นี่
ဒ်တဂၤတဘိညါမး
ดูดิ
โอ้ ใช่
ไอตัวที่ผมยิงได้ ตัวไหนวะสิ
ตัวนี้เหรอมะ เพราะว่าของพี่นอน
ตัวที่หัวเละๆหน่อยอ่ะ
เราพอคู่บุญเนี่ยนั่น
เออเนี่ย ดูนะ
ใช้บัวป่ะ ใช้บัวป่ะเนี่ย
เนี่ย
ดูของผม ดูของผม ညါဂုၢ် ညါဂုၢ် ညါဂုၢ်
ดูของผมนะครับ
โอ้ ดูโบดิ
โอ้โห น่อง
ตัวเบลอเลยเนี่ย
โอ้โห ညါဂုၢ်တဘိန့ၣ် 1 ကံလိနီၤမး
เท่ากันเลยไหม
เท่ากันไหม
โอ้ ของไอ้เหลือใหญ่กว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่า
เนี่ย ของไอ้เหลือใหญ่กว่า
กูยิงโดนหัวไหนอะ ไหนว่าหัว
โอ้ย เนี่ย ของพี่น้อยอะ ที่ผมช่วยยิง
แล้วหัวกูยิงโดนหัวไหนวะ
ညါဂုၢ် ညါဂုၢ်
นี่
เนี่ย ของไอ้เหลือใหญ่กว่า
โอ้
เฮ้ย มึงเอาเสื้อมันรูดดิ รูดเลย
อ่ะ
มันธรรมดา กูไม่เกี่ยว รูดอีกทีนึง รูดให้สะอาดเลย เนี่ย ตรงหางอ่ะพี่น้อง โอ้ มาก็ โอ้ย เหี้ย พวกนั้นยิงตั้งสองที ดูดิ ไอ้พวกนี้มาก่อนพวกกูอะ
ไหน
เนี่ย ยิงโง่ไอ้เหี้ย
โอ้ ညါဂုၢ်ကရၢညါ
พี่น้องรูดหัวด้วย นั่นน่ะ
ถอดเดือน เมื่อมือแล้วบ่
เหี้ย กูไม่ไหวแล้วเนี่ย หนาวชิบหาย
ไม่ได้มันปลา
เล็ก ဒီးသရၣ်ဂၤဟဲက့ၤ
กระทอดนั้นวะ
ดีนะมีลูกพี่กูไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่ว่า เหี้ย กูกลับไปเอาปลากระทิงแม่งว่า
โบนะ
เอาได้
ဒီးတၢ်ခါခံဂၤ
တၢ်ခါခံဂၤန့ၣ် ခါညါเลย
เฮ้ย วันนี้อาจารย์คุ้มเนี่ย
คุ้มไหมนั่น ปลากระทิงอย่างเดียวเลย
ฮะ
คุ้มปลากระทิง
เออ
เนี่ย น้ำตา
เดี๋ยวกว่าปลากระทิงตัว ตัวเดียวพอละ
ฮะ
เดี๋ยวกว่าปลากระทิงตัว
ผมไม่เอา
โจฟี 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 แล้วขามาไปแล้วขาแล้ว อร่อยขี้ก็ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห ขอเกี่ยวตัวนี้ดอก ติดอันเล็กดอก
แม่งติดเหล็กไปว่า ฟี ฟี ฟีเลยอยู่ผสมมันอะจุด โอ้ ต้องเอามาก่อนเลยเหี้ย
เหี้ย
ตัวเลขกันดิ มึงดูดิ
แม่งกระจ้าแรงเยอะจัดอะ น้องพี่นอนผมจริงนะ ผมให้สูดลมหายใจผมขึ้นมาจับก่อน ไม่ลดบอเทามันนอนลูกเต้าปูลูกนี่เหี้ย เดี๋ยวฟีเข้าไปดึงให้อะ
เนี่ยว่าเนี่ยกะลูกะลาตู้เลย ก็ตอนจะมาอย่าข้อเลยบ่ อย่าข้อก็เตะเจ๊เราลูกตาปูนบ่ บากีโทกินะ บากีโทกิเราดอ
พอเราขึ้นไปเข้าไปเนี่ย
เนอะ เนอะ บ่จะเข้าก็จะข้อบ่ดอ เดี๋ยวเราบ่ตื้อนี่
ผมยิงกับพี่นอนดิ ผมเกือบหมดลมหายใจ เข้าไปเอาเหล็กให้เอ็นเหลือแม่ง แล้วกูว่าต้องดึงอ่ะ โอ้โห
ดูถ่ายรูปก่อน ดู
ลง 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 ลง
เอาเหี้ย ดูมือกูดิ แม่ง
เนี่ยเหรอที่มึงยิงได้
วางกันดูรอบแรกที่กูยิงได้ตัวไม่ใหญ่มาก ผมถ่ายรูปไอ้เหี้ยแต่ว่าพอๆกันเลยนะเจ้าเนาะ
ดูใช้แล้วแต่เจ็บจะคนละ
ไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่า มอมันก็จะ
แป๊บเดียว ใส่นี่แล้ววะ
นี่เสื้อโบ๊ทหรอมั้ง
เขาไม่นอนผมใส่แล้วนะ
ตัวแม่งยาวกว่าแขนกูอีกดูดิ
นะซองหนึ่งอะได้เนี่ยมอ
กว่าศอกกว่าแล้ว
ศอกกว่า
ศอกกว่าด้วย ดูไอ้พวกที่มายิงก่อนพวกกูอีกตั้งกี่ทีเลยแต่นี่กูช่วยพี่นอนยิง
ที่กูยิงแม่งสองทีนะไอ้พวกที่มายิง
ตัวผมถ่ายรูปเนี่ยอยู่นี่มั่งตรงนี้มั่ง
ไอ้ตัวเนี้ยใหญ่สุดแล้ว
ว่าไอ้พวกที่มาดามก่อนเราน่าจะได้หลายตัวเลยนะพี่นอนนะ
คุ้ม
นะเนี่ยดูดิพวกมันยิงนี่
โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่สุดแล้ว
พี่นอนออกเลย
โอ้โหมันก็ถ่ายได้อะ
มันไม่สวยพี่นอน
มันไม่สวยพี่นอน
ดูตัวนี้ดิเหี้ย
โหเหี้ยจริงกูรู้
ที่ตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยปลากระทิงตัวนั้นสักที
กูยิงโดนตรงไหนวะหัวมั้ง
เนี่ย
เข้าตรงเนี้ยหลุดยากเลยเหี้ย
จะบัวกิโลเลี้ยงวะ
โอ้โหโลฟาแล้วมั้ง
แม่งปวดหัวเลยนะพี่นอนนะด่าแม่งมันเกิน
มันดี
ถือนะ
ไม่ชอบ
ขอถือ
อันนี้ยังมีโคบูไปนั่นนี่กะนั่นนี่คือจอเนี่ยปะ
โอ้โห5 โลเหี้ย10 โล20 โลแล้วมั้ง
อันนี้มาตีนี่มาเลยนี่มาเอสเลย
อันนี้เลยค่ะนี่ยังคือ
เนี่ยพอถือนะ ตัวใหญ่เลย
ประมาณ
20 โลมั้งถึงไหม
ถึงแล้วมั้งถึง
ตัวใหญ่กะไอ้ปอเลยที่ชิ้นนี่
อุ้ยได้
20 โลได้ได้แล้ว20 โล
ยอเนี่ยแต่กันนะวะ
ตัวจะหอเลย
ที่ก่อนเนี่ยกูตกใจเลยเหี้ยหัวเบลอเลย
ยากูขึ้นที่ไหน
ก็พอไปยิงได้เสร็จปุ๊บก็เลยยิงต่อ
ยัง
วิไปอยู่ที่วีดอร์วะเราบอกเนี่ยประมาณที่อยู่คอแล้ว
ตาคันเล่นเนี่ยเล่นเนี่ยกันเนี่ยมันเนี่ยเป็นยังวะ
กี่เดียวแล้ว
ไม่ต่ำกว่า2 ตัวหรอก
โอ้ตอนนี้กูไม่รู้
ผมดำได้ชาวบ้านตัวขนาดนี้เลย
ตอนนี้กูรู้ไม่รู้แต่กูโคตรเจ็บอะ
โอ้แต่มาทุกคนเลยอะยังได้ไหมไหน
อันนี้โดนเหล็กโอ้โหโดนเหล็กแม่งแข็งขนาดไหน
ดู
กูโดนแม่งดังตุ๊บ กดไม่ได้เลยเนี่ย กดนี่เจ็บ
က့ၤကၠီညၣ် က့ၤကၠီညၣ်,
ပယူၤထံဝံၤလံ, အိၣ်ဆီမူတဲသကိး
သရၣ်လၢဘၣ်တ့ၢ်
တပျုၢ်တဃၣ်လၢ တဃၣ်လၢ
လၢဘျုးတ့ၢ်မံၤတဘျီလၢမး
မ့ၢ်ဘၣ်အကစဲ အကွဲးလၢသရၣ်အဲၣ်ကညီမး,
အဲၣ်ကညီ,
သရၣ်အဲၣ်ကညီ,
အဝဲထံၣ်ယၤ,
กล้องนี่มองเห็นนะกลางคืนนะ
မ့ၢ်ဒိဒိဒီး ပက့ၤလီၤ ဘီ ပက့ၤလီၤ, ကဲ, နၤလၢဂ့ၤလီၤ သမုၣ်သကိးသ့ၣ်, အဝဲပယူၤထံဝံၤလံ ပက့ၤလံ,
တၢ်ဘျုးဖးဒိၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ,
တၢ်ဘျုးဖးဒိၣ်, ထံၣ်လိာ်က့ၤသးဆူညါတဆၢ, Bye bye, နၤလၢဂ့ၤ, good night, တီတီတီဒီးကညး, တၢ်ပနီၣ်ညၣ်ဖိညါခူ ဒီးမၤလူလၢပဘၣ်ဘၣ်အုၣ်လၢဒီး,
กูไม่เปียกอ่ะ
ဆီလီၤသးစ့ ထးကဘၣ်ဆဲး, တၢ်မဲာ်ညါတြီဒံးဝဲ ပညါလၢ
နၢ်နၢ်လၢ နၢ်နၢ် ယနၢ်ခါနၢ်,
นั่งล่างล่ะ
เดี๋ยวผมนั่งหลัง นั่งหน้าเต็มเลย
ထၢညၣ်ဖိန့ၣ်ဒွး, ထၢပာ်လၢဃာ်ဃုာ်လံ,
เลยแย่งที่เลยอะ
ไม่รู้ เมา
เมาเว้ย
มีอารมณ์เนอะที่มัน
นี่
ထီ, ကဲ က့ၤလီၤ, ไปแล้ว ไปแล้ว မၤလၢတကမညါကဲတကိး,
เหี้ย ทำไมทำมาไม่เหลืออยู่สี่คน
ก็ทำก็ไปนี่ က့ၤလံ bye bye.